สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีนะครับวันนี้พารีวิวนะครับ งานติดตั้งหัวเก๋งเกรดพรีเมียมของเรานะครับที่ลูกค้าได้มาเลือกชมเลือกใช้นะครับแล้วก็เลือกหัวเก๋งจากทางร้านนะครับติดตั้งพร้อมรับกลับนะครับ test เต็มระบบนะครับใช้งานได้ครบวงจรนะครับ เอารถมาทิ้งไว้อย่างเดียวนะครับรอรับกลับได้เลยนะครับนี่คือ ISUZU DECA นะครับตัวนี้เป็น2ใบปัดนะครับลูกค้าจากเดิมนะครับเป็น3ใบปัดนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนจาก3ใบปัดมาเป็น2ใบปัดโดยไม่ต้องดัดแปลงนะครับทางร้านเรามีให้เลือกทุกรูปแบบนะครับทุกสีทุกสไตล์นะครับไม่ว่าท่านอยากจะได้ของแต่งพรีเมียมหรือ อยากจะได้เป็นแบบเดิมๆแบบลูกค้าท่านนี้นะครับกันชน2ชั้นนะครับ ทำสีพร้อมครบนะครับภายในใหม่ๆแบบนี้นะครับทดสอบก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวพาชมรีวิวข้างในกันนะครับผม พาชมภายในกันนะครับ ลูกค้าเปลี่ยน หัวเก๋งชุดนี้เป็นชุดเด็กก้าที่ทำสีใหม่นะครับภายในตัวนี้เป็นแบบเดิมๆนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับเราก็มีให้นะครับใหม่ๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ ตัวนี้เพจอยู่ครบนะครับ คิ้วต่างๆนะครับ ครบถ้วนนะครับ ฝาเก๊ะยังใหม่นะครับ นี่ครับ ที่ร้านเรามีทุกรูปแบบนะครับทั้งใหม่นอกใหม่ในนะครับหรือเดิมทั้งคันนะครับ หรือจะให้อาบสีเฉพาะ ทั้งคันข้างนอกก็มีนะครับผมนี่ครับ ISUZU DECA นะครับวางแทนล็อกกี้ได้นะครับ หลากหลายรุ่นเลยนะครับมาปรึกษากันได้นะครับ นี้นะครับ ไฟเลี้ยวติดไหมครับ นี่ครับ ร้านเราระบบไฟทำให้ครบนะครับ ไมค์ขึ้น แอร์ติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดทั้งคู่นะครับฉุกเฉินติดไหมครับ นี่ครับ ระบบเกียร์ต่อให้ครบวงจรนะครับ ที่ปัดน้ำฝนได้ไหมครับ นี่ครับ เต็มระบบนะครับ ที่ร้านเรารับเปลี่ยนเครื่องด้วยนะครับตอนนี้ลูกค้าใช้เป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกรูปแบบนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ ลองเข้ามาปรึกษากันนะครับ เราจัดให้ตามคำเรียกร้องของลูกค้าได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ครับใหม่ๆอย่างนี้ทำให้ลดมูลค่าของทุกท่านนะครับดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับสวยน่าใช้นะครับแจ่มๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาขับชมเล่นๆนะครับ นี่นะครับ feel การขับนะครับ นิ่มแน่นทั้งคันนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีคลอนนะครับ ไมล์ขึ้นทุกอย่างพร้อมนะครับนี่ครับ ดีไหมครับช่างแน่นไหมครับ นี่ครับ ขาเบาะถุงลมนะครับดึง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 เลยนะครับนี่ครับสบายครับคนขับ ไม่มีปวดหลังนะครับไม่เคล็ดขัดยอกแน่นอนนะครับ
ไส้ไม่ร่วงแน่นอน
นี่ครับนิ่มๆเลยนะครับ โอเค นี่แค่น้ำจิ้มนะครับใครอยากลองแบบดีๆแบบนี้นะครับเรียนเชิญนะครับมาเลือกมาชมมาใช้กันได้ที่เซียงกงสระบุรีนะครับ มีทุกรุ่นนะครับคัดสภาพเกรดพรีเมียมพร้อมใช้ทั้งนั้นนะครับ ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเราพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ